พูดถึงการท่องเที่ยวแล้วครับท่านผู้ชมต่างชาติยังมีการชื่นชมอีกหลายภาคส่วนนะครับอย่างเช่นเรื่องของการภาคแรงงานทักษะฝีมือสหพันธ์นายจ้างฮ่องกงครับหารือขยายตลาดแรงงานไทยป้อนภาคธุรกิจในฮ่องกงพร้อมชื่นชมการฝึกยกระดับฝีมือแรงงานไทยมีคุณภาพครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าในโอกาสที่คุณอันกินเช้งไหวก้อง ประธานสภาองค์การนายจ้างฮ่องกงพร้อมคณะของกระทรวงแรงงานเดินทางเยือนประเทศไทยเพื่อหารือแนวทางการขยายตลาดแรงงานทักษะไทยไปทำงานฮ่องกงป้อนภาคธุรกิจ ที่มีแผนการขยายตัวเพิ่มขึ้นพร้อมทั้งหารือในประเด็นการส่งเสริมความร่วมมือการนำเข้าแรงงานไทยกึ่งทักษะฝีมือที่ฮ่องกงมีความต้องการเช่นตำแหน่งผู้บริบาลผู้สูงอายุช่างและวิศวกรโดยทั้งสองฝ่ายจะร่วมผลักดันการลดขั้นตอนกระบวนการนำเข้าแรงงานที่มีทักษะสูงจากประเทศไทยครับ
พร้อมกันนี้ได้ไปเยี่ยมชมการจัดฝึกการอบรมอาชีพสาขาช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ การดูแลผู้สูงอายุเพื่อสร้างความมั่นใจว่าแรงงานไทยที่ผ่านการฝึกอบรมเป็นแรงงานที่มีความพร้อม มีศักยภาพทั้งหลักสูตร เครื่องมือ รวมทั้งสถานที่รองรับการฝึกอบรมทักษะฝีมือ Upskill Reskill และพัฒนาทักษะด้านภาษาค่ะ ตลอดจนมีสถานทดสอบมาตรฐานฝีมือในสาขาต่างๆ ตามความต้องการของนายจ้าง โดยเฉพาะ 3 สาขาที่ฮ่องกงมีความต้องการค่ะ คือช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ช่างเชื่อมโลหะ และสาขาอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสไปทำงานในฮ่องกงเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอีกด้วยค่ะ